วิธีเลือกแพ็กเกจเว็บ ที่ใช่ สำหรับธุรกิจคุณภายใน 2 นาทีนะฮะ สำหรับข้อ 1 ที่เราต้องรู้นะฮะอันดับแรกแพ็กเกจเว็บนั้นต้องมีให้เลือกหลายแบบนะฮะ ก็อย่างเช่น Basic Shop สำหรับธุรกิจขนาดเล็กที่เพิ่งเริ่มต้นนะฮะ 2. Option Plus สำหรับธุรกิจขนาดกลางที่ต้องการขยาย 3. แพ็กเกจ Pro Commerce สำหรับธุรกิจขนาดใหญ่ที่ต้องการใช้ครบทุกฟีเจอร์นะฮะ เมื่อเรารู้ว่ามีแพ็กเกจอะไรบ้างแล้ว เราก็ต้องมาดูประโยชน์ที่เราจะได้รับเพิ่มเติมนะฮะ ก็อย่างเช่นพวกฟีเจอร์ต่างๆนะฮะ อย่าง Basic Shop รองรับสินค้า 50 รายการ แล้วก็พร้อมจัดการสต็อกพื้นฐาน แล้วก็ แบบที่2 Option Plus ก็จะรองรับสินค้าอาจจะ 100 รายการ พร้อมกับการชำระเงิน ผ่านบัตรเครดิตและก็ PayPal แล้วก็แบบที่3 Pro Commerce ก็อาจจะรองรับสินค้าได้ถึง 500 รายการ แล้วก็มีการชำระเงินผ่านบัตรเครดิตแล้วก็ PayPal รวมไปถึงฟีเจอร์อื่นๆที่รองรับ เมื่อเรารู้ข้อ 1 ข้อ 2 แล้วนะฮะ เราก็ต้องมาเช็คว่าแต่ละแพ็กเกจเขาบอกราคาที่ชัดเจนไหมนะฮะ ก็อย่างเช่น Basic Shop เริ่มต้น 9,900 บาทต่อปี Option Plus เริ่มต้นที่ 11,900 บาทต่อปี WooCommerce เริ่มต้นที่ 22,900 ต่อปี นี่ก็คือแบบปล่อยเช่ารายปีนะฮะ แต่ถ้า อยากจะซื้อระบบที่เป็นของตัวเองนะฮะก็ต้อง สอบถามเพิ่มเติมว่ามีเขาเรียกว่าส่วนนี้รองรับ สำหรับการที่จะซื้อระบบขาดหรือเปล่านะฮะ สำหรับทั้ง3ข้อที่พี่พูดมานะคะก็จะเป็น guideline ให้เราสามารถเลือกแพ็กเกจที่ตรงกับคอนเซ็ปต์ธุรกิจของเรานะฮะ แล้วก็ทั้ง3แพ็กเกจก็จะเป็นแพ็กเกจเว็บสำหรับเว็บอีคอมเมิร์ซนะฮะ ก็จะเป็นแพ็กเกจที่พี่ทำขึ้นมา เพื่อรองรับเจ้าของร้านแล้วก็ผู้ประกอบการ ที่ต้องการขยายธุรกิจด้วยการมีเว็บไซต์นะฮะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูแพ็กเกจ แต่ละแพ็กเกจแบบเต็มเลยนะฮะแล้วก็มีฟีเจอร์อะไรบ้างที่รองรับ เพื่อนๆแล้วก็ผู้ประกอบการสามารถดูจากรูปภาพนี้ได้เลยนะแล้วก็ ทั้ง3แพ็กเกจนะฮะก็ มีให้สามารถซื้อระบบเป็นของตัวเองได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ ก็ดูจากราคาในรูปภาพได้เลยนะ สำหรับเจ้าของ ร้านหรือว่าผู้ประกอบการนะฮะ ที่ต้องการจะทำเว็บไซต์ แล้วก็ต้องการที่จะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมว่าถ้าเลือกแพ็กเกจนี้แล้ว แล้วเราสามารถที่จะเพิ่มฟีเจอร์ให้ตรงกับคอนเซ็ปต์ธุรกิจ ได้หรือไม่ หรือว่าต้องการที่จะตัดบางอย่างออกไปจะทำได้ไหมก็สามารถติดต่อมาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งมีบริการในการรับทำเว็บไซต์นะ แล้วก็ให้คำปรึกษาก่อนที่จะเริ่มทำ เว็บไซต์ด้วยกันนะ